ที่ไว้ นะกระจายเครือข่ายนะครับส่งต่อ
ขอให้ท่านได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณ ผมในนามตัวแทนของจังหวัด
อนุญาตใช้ตัวเลขที่สำคัญนะครับด้านแรงงานเนี่ยการแพร่ระบาดของโควิดนะครับในช่วง คงที่นะครับอยู่ในหลักพันสามพันพุ่งเป็น 127,000 คนในเดือนกรกฎาคมเหลือ 49,000 ข้างๆก็คือว่าผู้ประกันตน
อันนี้มีการหยุดทำงาน ปิดโรงงาน
จ้างผู้ตกงานผู้ว่างงานที่มีการศึกษาการจ้างงานระยะสั้นในชุมชนแก่แรงงานที่รับผลการรายย่อยรองรับเศรษฐกิจชุมชน โครงการนี้เป็น
การหยุดกิจการชั่วคราว
ส่วนภาพสุดท้ายเป็นการดำเนินการของ E
ที่ตามสิทธิ์เนี่ย ในส่วนของทั้งหมดใน1 ล้าน 5เนี่ยที่ชลบุรีเท่าไหร่
ก็มีการยื่นซ้ำกันบ้าง แล้วก็ 50 กว่าล้านค่ะ
ดีใจก็คือว่าข้อมูลเนี่ยมันครบ นะข้อมูลเนี่ยคือถ้าทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการเรื่องของผู้
เป็นประเทศที่เจริญ เหตุผลที่เข้าประเทศของผมเนี่ยตั้งใจที่จะทำถึง
บ่อพักสาย งานท่อร้อยสายไฟฟ้า วิศวกรรมโทรคมนาคม รวมถึงการ Site Preparation ทุกๆกระบวนการผลิต เราใส่ใจในมาตรฐานด้วยประสบการณ์กว่า 50 ปี เราพัฒนาจนมีเครื่องจักรที่ทันสมัย จึงช่วยลดการสูญเสียจากการผลิตได้มีประสิทธิภาพสูงสุด ผลิตกว่า 100,000 ตันต่อปี คือผู้ผลิตถุงบรรจุเพื่อลูกค้าที่มอบความไว้วางใจให้เรา ภายใต้การควบคุมสินค้าและบรรจุภัณฑ์ต่างๆ โดย QA และ QC ที่ได้มาตรฐานสากล ทุกๆการลงทุนกับกระบวนการผลิต จึงทำให้เรามีเครื่องจักรต่างๆ ที่ทันสมัย มากกว่าพันประเภทชนิดเครื่องจักรครัวเรือน Consumer Packaging รวมถึงบรรจุภัณฑ์ประเภท and Underground ทั้งกลุ่ม ภายใต้การบริ
ถุงขยะแบบหนา
นี่เป็นโรงงานเดียวในโลกนะครับที่ทำได้ครบทุกงานที่หลากหลายกว่าเครื่องจักรเป็นพันๆชนิดแบบนี้
ท่านประธานเสรี ตั้ง ประมาณสัก 2,500 คนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปถึง 70% หรือมากทั้งก่อนเข้าตลาดหลักทรัพย์ในปัจจุบันและ
ที่ทาง บริษัทได้ของ โรงงานเนี่ยนะครับต้องเน้นความ
ใช่เดินแดงประมาณไม่เกิน 20
เราจะมีสินค้าที่มาจากปี59ปี2 5บริษัท400ล้าน3ผู้นำเข้าไปโดยตรงข้ามเนี่ยยอมซื้อที่แพง
ผลิตภัณฑ์ไปเรื่อย
ขายโดยตรงสินค้า
สถานการณ์โควิดนะครับก็ เราได้ติดตามตลอดเวลาถึงการว่างงานแล้วก็การ คุ้มครองแรงงานของส่วนแรงงานนะครับวันนี้เราก็ตามมาดูที่บริษัท นะครับอินโดนีเซีย ที่มีการจัดการแรงงานที่ดีมากนะครับก็ พอมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ก็จะมีการ ดูแลการจ้างงานพนักงานอย่างดีนะครับประมาณ 4,000 คนนะครับก็สามารถ ผลิตผลผลิตไปอย่างปกตินะครับรวมทั้งการจัดการแรงงานที่ดี ดูแลพนักงานที่ก็ decent work นะครับเรื่องของ ค่าจ้างความปลอดภัยช่วงอนามัยอย่างดีก็น่าชมเชยมากนะครับแล้วก็จากการที่บริษัทมีการจัดการแรงงานที่ดีเนี่ยทำให้ บริษัทที่เชื่อถือของทั่วโลกนะครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์บริษัทเนี่ย ส่งขายทั่วโลกเนี่ย มียอดขายสูงกว่าปกติด้วยการที่เป็นสิ่งที่อยากจะเป็นตัวอย่างของผู้ประกอบการที่ได้จัดการแรงงานที่ดีมากในช่วงสถานการณ์ ก็ ขอชื่นชมครับ
ท่านมีอะไรจะฝากกับอย่างผู้ประกอบการและก็ลูกจ้างบ้างครับหลังโควิดคลี่คลายนี้แล้วค่ะ
ก็ผมว่า เมื่อพายุผ่านไปนะครับจะต้องมีอะไรดีขึ้นมาครับก็ที่ผ่านมาเราผ่านไปหนักมากนะครับก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ทั้งผู้ประกอบการและงานต้องมีการปรับตัวนะครับเพื่อทำงานแบบใหม่นะครับก็ขอให้กำลังใจที่จะปรับตัว พัฒนาที่แรงงานเพิ่มขึ้นหรือการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้ แรงงานเราเป็นแรงงานที่มีคุณภาพต่อไป
ค่ะขอบพระคุณค่ะ